ก็ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขากะจะเป็นแชมป์โลกส่วนไทยฝันจะไปบอลโลกนะฮะเพราะญี่ปุ่นเขาบอกว่าอยากจะเก่งต้องไปเจอคนเก่งกว่าแล้วก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้น ญี่ปุ่นมีขู่แล้วนะครับกองหน้าอายุแค่ยี่สิบสามซึ่งกองหลังไทยต้องระวังคือคนนี้ครับ คุณผู้ชมครับนี่คือยูยะคูโบะนะฮะอายุแค่ยี่สิบสามเท่านั้นครับเป็นกองหน้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนเมื่อสองเดือนก่อนเขาเพิ่งย้ายจากทีมลีกในสวิตเซอร์แลนด์นะครับไปทีมเกนต์ของเบลเยียมด้วยค่าตัวถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทครับ แล้วก็เจ็ดนัดแรกยิงไปแล้วห้าลูกและล่าสุดเหมือนกับจะยิงขู่ไทยนะฮะดูทางด้านของคูโบะในชุดฟ้าเนี่ยนะครับเลี้ยงลุยหลบล่อผ่านสี่คู่แข่งฮะ ลากผ่านสี่คนก็ไปยิงชนะ สามศูนย์ นะครับแล้วก็ในนามทีมชาติตั้งแต่ชุดเล็กถึงชุดใหญ่ติดทีมชาติสี่สิบนัดซัดไปยี่สิบห้าประตูฉะนั้นต้องรอดูเขาบอกคูโบะนี่จะลงด้วยนะฮะ ใครก็ตามไม่สะดวกชมพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนิดๆคนเฝ้ากีฬามีไฮไลท์ทุกช็อตจัดไปแน่นอน